จะลำนะครับ
ลำหมดเลยได้เขาบอกลำแล้วนะ
ยายลองครับเป็นยังไงดีใจไหมอยากได้ยินจากยายลองจังเลย
แม่อยากเอาคลิปไปพิมพ์
อ่ายายยิ้มครับยายลองยิ้มได้แล้วครับผมโอ้โห
อะไรวะทำไมมันร้องไห้เข้าหา
ดีใจครับทุกคนดีใจ
อ๋อ
อ๋อต้องขอของสาธารณะเท่านั้น อ๋อต้องขอพูดผิดนะครับขออภัยด้วยนะครับ
ดีใจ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  เดี๋ยวจะมาใกล้ค่อยค่อยบ่สบาย
เอาเหรอ
เดี๋ยวมันจะติด
เอาเหรออ่ะอ่ะหายไวๆด้วยยายเด้อ
ค่ะ
เสียงเฮน่าจะ
นุ่นประทายเอาตรงที่เขาร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้กันหมดเลยครับ
เป็นข่าวไงแต่เป็นข่าวดีก็เลยดีใจค่ะ
ใหญ่ร้องไห้ครับผม
แม่แม่แม่ผู้ใหญ่นะ นี่แม่ผู้ใหญ่นะแม่
ไม่อยากให้เสียไปค่ะ ดีใจ ดีใจก็ร้องไห้ เสียใจก็ร้องไห้ค่ะ
คนอยู่ภายใต้ครับเอายายจำลองครับ
แม่ผู้ใหญ่ค่ะ
เอายายจำลองเข้าเลยครับ
แล้วก็ผู้ช่วย
ยายจำลองเข้าไปก่อน
ผู้ช่วยเมียผู้ช่วยแทนค่ะ
ใช่
อัดเอาดีกว่าโอ้ไม่เป็นไร ไปแม่ชีเจ้าเอาเลย
เอาเลยยาย
ค่อยไม่เป็นไรหรอกค่ะ
น้ำตา น้ำตาของชาวบ้านกกอกครับ
ลำหมดเลยลำหมดเลยลำหมดเลยค่ะพี่ชันชัยก็ร้องไห้
อ้าวครับเอาเลยครับ
พี่ชันชัยเขาเขาปลื้มค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้เรามาลำนะ
ร้องไปเลย วันที่ร้องก็ร้อง ไม่ร้องก็ไม่ร้องวันนี้ดีใจร้องเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทุกท่านค่ะ ทุกท่านคะ
อืม
ฟังแม่แป๊บหนึ่งฟังแม่แป๊บหนึ่งค่ะอ่ะแม่พูดค่ะ
เอาพูดมาเลย
แม่แม่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังแม่แป๊บหนึ่ง
ผู้หญิงผู้ชายมารำรวมกันเลยนะคะ
แต่งตัวมาลำด้วยกันเลยค่ะ
ย่าหนิงเชิญชวนยูทูบเบอร์มารวมรำรวมกัน
ค่ะเชิญทุกท่านนะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะรวมรวมกลุ่มกันรำนะคะรำเพื่อ
เขาคุยว่าไง เขาบอกว่า ก็ เขาคุยว่าอย่างไร
เพื่อความอะไรล่ะเพื่อความที่เราเรา
เป็นยังไง
ฉลอง
เขาก็ยังไม่ทุบนะครับเขาให้
เราไม่ใช่ชนะแต่ว่าเรา ฉลอง
การกลับไปเอ่อดำเนินการเขาจะให้เขา
ฉลองค่ะ โอ้ถูกใจ
อยู่
ร้องไห้เพราะภาคภูมิใจนะคะดีใจ
คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน
ใจของพวกเรา
ใน
เชื่อว่าทุกคนก็คงดีใจมากทุกคนทั้ง
วิชา
พ่อปู่ปาริจิตนะคะ
FC ทั้งว่าค่ะ
ไม่โดนทุบ
ไม่โดนทุบครับผู้การบอกว่าจะพิจารณาครับแล้วก็ให้ให้มี
ใช่
FC มาเที่ยวกันเยอะๆเพื่อจะมีรายได้หลั่งไหลเข้ามาจังหวัดแล้วผู้การก็บอกว่าเงินจะเก็บไว้เอ่อต้องให้ลุงพลอนุญาต
ผู้ชายก็รำผู้หญิงก็รำ
นะครับ
ลำหมดเลยถ้าใครอยากลำ
ให้ลุงพลยกให้เอ่อหมายถึงว่าให้ลุงพลยกปู่ปาริจิตให้กับหน่วยงานราชการ
รำก็ปรับปลื้มยินดีเนาะ
ใครๆก็อยากให้ปู่อยู่คู่กับชาวบ้านกกอก
ให้ดำเนินการ ให้
พ่อปู่ปาริจิตนะคะ ยังอยู่คู่กับกกอกต่อไปนะคะ
ผู้การบอกว่าต้องให้ลุงพลอนุญาตแล้วก็ยกปู่ปาริจิตให้กับทางการนะครับ
น้องไปแล้วนะคะ
ให้ เพื่อให้ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
การอะไร
ทำตามขั้นตอนของการพิมพ์
แดดหายเลย แดดหายเลยล่มเลยอะแดดล่มเลยอะ
ตื้นตันเนาะ
ยายเข้มแข็งนะยายไม่ได้ร้องนะคะ
พูดไม่ได้เลย พูดไม่ได้เลยตื้นตันมากเลย ดีใจ
มานานแล้วค่ะ
สิ่งที่รอคอยมานานนะคะพี่ดานะคะ
ฮะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ยายจำลองนะ
ยายเข้มแข็งนะคะ ยายไม่ได้ร้อง
ยายจำลองก็ดีใจมาก ๆ เลยครับ ที่เราจะได้มาท่องเที่ยวกันที่นี่นะครับ ได้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ดีใจแล้วแม่
การดีใจ
ที่ต่อสู้กันมานะคะ ไปเดี๋ยวเราไปแต่งชุดมารำนะคะ
ดีใจดีนะแม่น้อยยังมาวันนี้
ดีใจ
กลัวแม่น้อยไม่ได้มารอดีใจแล้ว
กลัวฝนจะตกแต่งมาก่อนเลย
ว่า
ปูไปอีกต่ออีก
ใครมีชุดหรือไม่มี
หน้าเป็นตาตาทำ
ได้หมดนะคะไม่ว่าเป็นผู้ชาย
ดีใจเนาะยาย
เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
ดีขึ้นหรือยัง
เมื่อยอยู่
ดีขึ้นหรือยัง
ยายดีใจไหม
ไปหาหมอไหม
เหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อยกินข้าวน้ำเกลือแล้ว
ไปหาหมอไหม
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ฉีดยาแล้วเมื่อเช้านี่
เครื่องห้องเสียอยู่บ่
มองบ่เห็นหูสี่พัน อันนี้ยายละไม่ได้ไลฟ์สดยายทำคลิปค่ะ
ครับผมเจอ
แล้วพี่น้อยหมดแล้วตอนนี้เราก็หมู่บ้านก็จะจะมีการ
ก็นี่ไงแต่งมาแล้ว ขอขอบคุณ เดี๋ยวเอา
ดีใจบ่ยาย ดีใจแห้งบ่
โอ้ดีใจ
ชาวบ้านทุกคนดีใจด้วย
ชาวบ้านชุมชนดำเนินการ
เดี๋ยวเราไปหาคุณตาค่ะ
ตกใจยายบอกเอาชี้มาก็ตกใจให้หวยเลยครับ นี่ครับแทงหวยเลยครับ มีหกหนึ่งหนึ่งหกแปดศูนย์หนึ่งสองแล้วก็เจ็ดสี่นะครับ ดูเลยครับใครจะเลขไหนก็เอาเลยนะครับ นี่ครับ หมายเลขตหนึ่งครับ
ดีใจดีใจดีใจด้วย ดีใจด้วย ดีใจด้วยพี่น้องมันกกอกแล้วก็คนทั่วประเทศทั่วโลกนี่แหละ ดีใจด้วย
ใช่ใช่
ใช่ใช่จะได้สร้างต่อแล้วดีใจด้วย บอกคำเดียวได้ว่าดีใจ
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจนะดีใจมากๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
นี่ความรู้สึกของคุณตาเนาะ
มาถึงเลยนะคะ
นะคะ
พอรู้ว่าได้สร้างต่อตาวิ่งขับรถมาเลย
ใช่
เนาะ
ไม่ตามมาตั้งแต่เขาไปบอกว่า
ค่ะพี่นักรบอยู่ในช่องแอนชาแนลนะคะ
จะมีเจ้าที่มา มีคนไปบอกแล้วว่าเจ้า
อ๋อนะคะ
ค่ะ
ที่มา ตาก็เลย
ตาก็รอ
รีบมารีบมา
โอ้นะคะ
รีบมา
ขอขอบคุณคุณตาชาญนะคะที่เป็นห่วงเนาะ
ใช่ โอ้ยิ่งกว่าอะไรอีกแล้วดีใจนะ
เออ
จริงเออดีใจจริง
ค่ะก็ยังเป็นห่วงป้าแตน
ๆนะ ขอบคุณ
คนแล้วก็หลานๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่คนเอาใจช่วยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณตาด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ คุณตานี่ยกมือไหว้เลยนะคะ
ขอบคุณนักรบออนไลน์กันครับ ครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ด้วย รู้ข่าวอย่างนี้ดีใจด้วย
ค่ะ อ่าอ่านะคะ นะคะ อ่า นะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ คือความภาคภูมิใจ
ดีใจแล้วทำไง ดีใจทำไง
คุณนัชชานะครับ ตีคล้องด้วยจ้าผมผมนิพานะครับคุณนิกกี้ครับนิกกี้มาแล้วครับดีใจนิกกี้นิกกี้ดีใจครับ
ครับผม
นิกกี้ดีใจก็หางกระดิกเลยเนาะ
คุณเมสีครับช่วยทักทายสอบถาม
พี่นักรบค่ะช่องพี่ชาญชัย
ส่งแขกเก่งมากครับหมอหนุ่มอยู่ครับ
ช่องตูมตามครับพี่นักรบ
ส่งผู้การนะครับส่งผู้การนะครับ
พี่นักรบ
ไม่มีใครเข้าได้เนาะ
ค่ะ อันนี้ช่องแม่จำลองครับพี่นักรบ
หมอหนุ่มก็เลยเข้าไปหาผู้การนะครับ
พี่นักรบเป็นช่องใหญ่เนาะช่องใหญ่
ขอจบขอขอบคุณ
อันนี้แม่ผู้ใหญ่ค่ะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
พี่นักรบอยู่นี่ค่ะพี่นักรบ
ขอขอบคุณมาก ๆ ค่ะ FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะคะ
นักรบออนไลน์ช่องใหญ่ ช่องใหญ่มาค่ะ
นี่ยายรองก็มานะ
อ่า
ผมยายรองเป็นยังไงครับผม
ชัยโยพี่นักรบบอก
ไม่ค่อยสบายแต่ก็มาก็เขาบอกว่าผู้การมายายจำลองก็พูดปัดลูกจากที่นอนหมอนมุ้งเลยค่ะ
ไม่ค่อยสบายเนาะแต่ก็ดีขึ้นแล้วเนาะ อ๋อยายจำลองไม่สบายก็ลุกขึ้นมาเลยนะครับผม
ปวดหัวอยู่เดี๋ยวนี้ก็เออปวดหัวก็
ดีใจป่ะครับเนี่ย
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
ดีใจเราต้องเอาไว้ข้างในเสียใจต้องเอาไว้ข้างนอก
อืม
นะคะ จะได้ปลดปล่อยค่ะ ขอบคุณค่ะครบคลิปแค่นี้.
นี่ยายรองก็